สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำอะไรสักเล็กๆน้อยๆนะครับ อืม นี่ผมสงสัยว่ามันคือ Plugin หรือเขาอัปเดตหรือว่ามันเป็นบั๊กนะครับ ดูนะครับ ในนี้มันไม่มีอะไรนะครับ สมมติว่าผมใส่ ที เอ็น ที ครับ ไปหนึ่งอันนะครับ อืม ขอขอลบอันนี้ทิ้งนะครับ เราคนลองดู อ๋อเฮ้ย แป๊บนึงครับ อ๋อแป๊บนึง นะมันออกมา แต่มันก็ยังอยู่ในนั้นนะครับ แต่มันมันต้องมีของ เยอะกว่าจำนวนหนึ่งนะครับ นะครับ กดมาปึ๊บมันก็ยังอยู่นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ สามารถปั๊มได้เรื่อยๆ มันคือตู้เย็นนั่นเองครับ ไม่รู้มันคือ Plugin หรืออะไรครับ อืม เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ น่าจะเป็น Plugin มั้ง หรือเป็นบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เออ ก็ตอนนี้เน็ตบ้านผมล่มก็เลยคุยสกายไม่ได้นะครับแป๊บนึงลองได้บอกว่า ไม่ได้นะครับ แต่เปิดเซิร์ฟยังได้อยู่นะครับ เออ YouTube ก็เขาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ดูหนังอย่างเดียวนะครับ สงสัยเน็ตน่าจะโดนตัดนะครับ ไม่มีปัญญาจ่ายแปดร้อยนะ อืม เออนะ สามารถปั๊มเพชรปั๊มเพียหาอะไรก็ได้นะครับ ปั๊มปั๊มแบบ ดูนะครับ สมมุติว่าผมโอ้โหจะเอาโอ้โหอะไรมาให้ดูนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเคยทำอะไรสักอย่าง ทำอะไรวะตอนนั้น ว่าเราเสกเพชรมาสิบสี่อัน ใส่ในตู้ปุ๊บแล้วเราก็ มันก็ยังอยู่นะครับ มันจะลดทีละหนึ่งหนึ่งนะครับ สุดยอดมากว่าอีนี้ คุณสามารถปั๊มได้เรื่อยๆครับ ปั๊มแม่งจนรวยทั้งเซิร์ฟครับ ปั๊มแม่งจนรวยสุดๆนะครับ ผมคาดว่าน่าจะเป็น Plugin นะครับ เอ่อ Plugin แม่งโคตรเกรียนอะ เก็บไว้เก็บไว้ อ่ะเราจะปิด game mode ทำไมวะ นี่ก็เป็น plugin นะครับ จี เอ็ม ซี จี เอ็ม เอส นี่ก็เป็นอย่างนี้ อืม นั่นไง นั่นไง เน็ตโดนตัดแล้วนะครับ อืม แต่ก็พอไปจ่ายปุ๊บ เดี๋ยวก็เอาลงได้เองเหรอครับ หรือมันล่มหรือหาเหี่ยวอะไรก็ไม่รู้นะครับ อืม น่าจะล่มหรืออะไรสักอย่างนะครับ พอหอฟันยาอ่อน นะครับ งั้นวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บายบาย